เปิดโผ 11 ตัวจริงช้างศึก U23 อย่างโหดพร้อมขยี้กาตาร์โค้ชโย่งเอาจริง ทั่วโลกจับตาไม่กระพริบ กวงไฮลาฮานอยแล้วเตรียมไปสถานยุโรป สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มีเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ที่จะมีโปรแกรมพบกับทีมชาติกาตาร์ในศึกฟุตบอลดูไบครับ มาคุยกันหน่อยนะครับ เช่นเดียวกับเรื่องราวของเหงียนกวงไฮนะครับซูเปอร์สตาร์เวียดนาม ล่าสุดได้อำลาฮานอยเรียบร้อย จะเป็นยังไงรอติดตามนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้า ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในช่วงแรกของคลิปนี้มาพูดถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ ที่กำลังจะทำศึกฟุตบอลดูไบคัพเกมแรกด้วยการพบกับทีมชาติกาตาร์นะครับ ในวันที่ 23 มีนาคม เวลา 5 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ AIS Play นะ ทัพช้างศึก U23 ก็ได้ทำการลงฝึกซ้อมที่ดูไบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชโย่งก็ใส่คอนเซปต์วิธีการเล่นแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายให้กับนักเตะหลังจากเดินทางมาไกลพอสมควรนะครับ ต้องยอมแล้วว่า U23 ชุดเนี้ยเวลาการเตรียมทีมค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับ แทบจะมีเวลาฝึกซ้อมเพียงแค่วันเดียวแล้วก็แข่งขันกับกาตาร์เลย แต่โค้ชโย่งเขาก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้ทีมพร้อมจะลงสนามและนักเตะทุกคนที่เรียกมาติดทีมชุดนี้ทุกคนสามารถเป็น 11 ตัวจริงได้เพราะคุณภาพหลายๆ คนก็พิสูจน์ให้เห็นในฟุตบอลไทยลีกนะครับโค้ชโย่งก็บอกว่าใส่วิธีการเล่นให้กับนักเตะไปเป็นที่เรียบร้อย และการเจอกับกาตาร์เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจอย่างมาก และหวังว่าทีมชาติไทยจะทำผลงานได้ดีนะครับถึงตอนนี้ก็พร้อมมากๆขณะที่นักเตะหนึ่งคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมกาตาร์คือแพทริกกุสตาฟสันนะครับนี่เป็นศูนย์หน้าลูกครึ่งมาจากเชียงใหม่ในไทยลีก 2 นะครับเขาบอกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีสำหรับในดูไบครับและเขาเนี่ยพยายามเรียนรู้จากนักเตะทุกคน สิ่งแรกเนี่ยคือต้องเรียนรู้จากนักเตะและก็โค้ชให้ดีที่สุด แล้วก็จะพาทีมโชว์ผลงานที่ดีให้ได้ และจะพยายามทำประตูในศึกฟุตบอลดูไบครับนะครับนี่ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่โค้ชโย่งไป scout ฟอร์มมาอย่างหนักเลยสำหรับแพทริกกุสตาฟสันนะครับรูปร่างดีแข็งแกร่งนะผมว่ามีสิทธิ์ที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงด้วยนะไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี อันเนี้ยจากการคาดการณ์ของผมและที่ผมอยากเห็นนะครับเพราะการเรียกนักเตะชุดนี้มาหลายๆคนเนี่ยฝีเท้าในลีกดีมากโดยเฉพาะแก๊งชลบุรี FC เนี่ยเล่นดีทุกคนนะครับและผมบอกเลยว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงอ่ะน่าดูมากๆนะครับในการเจอกับกาตาร์ไปดูกันเลยดีกว่าประตูเนี่ยผมเชื่อว่านพพลละครพลมีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับนี่เป็นประตูมือ2จากบุรีรัมย์ฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับและผมก็อยากเห็นเพราะโค้ชธงก็บอกว่านพพลเนี่ยดีมากๆก็อยากเห็นนี่มันเป็นทัวร์นาเมนต์รองทีมด้วยผมว่าน่าจะให้โอกาสนพพลละครพลลงไปโชว์ฝีเท้านะครับผมว่าเซฟแล้วก็การออกบอลน่าจะดีนะเซนเตอร์2คน คนแรกเป็นกัปตันทีมครับอนุศักดิ์ใจเพชรจากการท่าเรือ เราได้เห็นฟอร์มการเล่นของเขาจากทีมชาติไทยชุด U23 มาพอสมควรและรูปร่างดีและผมคิดว่าการที่เขาได้รับเลือกเป็นกัปตันทีมเนี่ยเขาก็น่าจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงจากโค้ชโย่งก็อนุศักดิ์ใจเพชร1คนส่วนคู่เซนเตอร์ของเขาก็จะเป็นทรงชัยทองฉ่ำนะครับแนวรับวัยรุ่นจากชลบุรี FC ที่ฟอร์มดีสุดๆในไทยลีกปีนี้โอ้โหเป็นเซนเตอร์แบ็กที่รูปร่างสูงใหญ่ทั้งคู่มาจับคู่กันผมว่าน่าจะทำให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งนะครับอนุศักดิ์ใจเพชรกับทรงชัยทองฉ่ำแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากชลบุรี FC ครับโอ้โหเรื่องของฝีเท้าของฉัตรมงคลเนี่ยเขาก้าวไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่อาจจะยังไม่ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงแต่มาU23 เนี่ยด้วยการที่เขาฝีเท้าเป็นระดับผู้ใหญ่และยังไงก็ตัวจริงแน่นอนครับสำหรับฉัตรมงคลนี่ทางซ้ายก็เล่นได้อย่างเนียนๆเลยนะขวาเนี่ยผมเลือกเป็นแบ็กจากโคราชคือทิติทุมพรชอบในความขยันความทุ่มเทนะครับแล้วก็เข้าบอลได้เต็มที่ผมว่าน่าจะทำให้แบ็กขวาชุดนี้มีความดุดันมากๆโอ้โหแนวรับประตูเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะครับขณะที่แดนกลางคนแรกที่ผมอยากเห็นคือวิลเลียมจากการท่าเรือ ยิ่งเล่นยิ่งดีครับในช่วงหลังๆเนี่ยวิลเลียมไวเดโซเนี่ยโอ้โหผมชอบมาก passion ได้ความกระหายมีเล่นบอลมีทั้งความดุดันและความสามารถเฉพาะตัวนะครับผมว่าวิลเลียมไวเดโซก็ได้จะเป็นตัวเลือกแรกๆของโค้ชโย่งในแผงแดนกลางนะครับโอ้โหน่าดูนะและอีกหนึ่งคนผมเชียร์ชิสนุพงษ์โชตินะอันนี้เป็นกองกลางจากชลบุรี FC ถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวาแต่มีความขยันทุ่มเทสูงนะครับแล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งด้วยผมว่าสไตล์ของชิสนุพงษ์เมื่อจับคู่กับวิลเลียมไวโดโซเนี่ยก็น่าจะทำให้แดนกลางทีมชาติไทยแข็งแกร่งไม่เป็นรองใครนะถึงแม้จะไม่เคยเล่นร่วมกันแต่ผมว่าด้วยเซนส์ฟุตบอลที่ทันกันน่าจะเล่นกันได้นะครับส่วนแนวรุกให้จับตาดูให้ดีนะครับบอกเลยว่าโหดมากทีมชาติไทยชุดนี้ ซ้ายเนี่ยเป็นอนันต์ยอดสังวานนี่เล่นได้หมดกองหน้าปีกซ้ายปีกขวามิดฟิลด์ตัวรุกแต่ผมอยากเห็นโฟแบร์เนี่ยเล่นเป็น ริมเส้นตัดในและยิงเนี่ยน่าสนใจครับโฟแบร์คนนี้ผมว่าได้รับโอกาสจากโค้ชโย่งเลยแหละเพราะว่าเรียกมาแล้วด้วยแล้วก็เล่นดีกับลำพูนวอริเออร์นะครับส่วนทางฝั่งขวา น้องหนึ่งชานณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับ จากอูนิโอนอาดาเบ้เชียร์อยากให้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยสำหรับเจ้าหนึ่งผมว่าประสบการณ์จากลีกสเปนน่ะและช่วงหลังก็กลับมาได้รับโอกาสลงเล่นอีกครั้งอ่ะก็น่าจะเพิ่มมิติใหม่ๆให้กับทีมชาติไทยสำหรับชานณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับปีกขวาปีกซ้ายสลับกันได้หมดระหว่างอนันต์ยอดสังวานกับชานณรงค์ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าหน้าต่ำเนี่ยผมเชียร์เป็นสิทธิโชคพาโสนะครับถึงแม้กับ FC ริวกิวจะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นแต่ผมเชื่อว่าฝีเท้าของเจ้ายาพัฒนาและถ้าเกิดสภาพร่างกายฟิตสมบูรณ์ผมว่าสิทธิโชคพาโสน่าจะได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งหน้าต่ำนะครับโอ้โหตัวรุกน่าดูนะส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยผมกำลังเลือกระหว่างธีรศักดิ์เผยพิมายกับกุตตาฟสั้นแต่ถ้าเกิดให้เชียร์เนี่ยผมเชียร์เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายลงมาก่อนเพราะคุ้นชินกับระบบของทีมชุดนี้แล้วนะครับและกุตตาฟสั้นมาเป็นตัวสำรองก็ได้โอ้โหเห็นไหมครับ11ตัวจริงพร้อมขยี้กาตาร์นะครับตัวผู้เล่นดีและอยู่ที่แท็กติกและวิธีการของโค้ชโย่งจะใส่ให้กับนักเตะยังไงรอดูนะครับและ11ผู้เล่นตัวจริงของเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับเชียร์กันได้เกมแรกเจอกับกาตาร์วันที่ 23 มีนาคมเวลา 5 ทุ่มนะครับผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจเพราะนักเตะชุดนี้ที่เรียกมาถือว่าหลายๆตำแหน่งโอเคเลยนะครับอ่ะให้กำลังใจโค้ชโย่งแล้วก็นักเตะ U23 ชุดนี้กันได้นะครับถ้าเกิดประเดิมเกมแรกชนะกาตาร์ได้เนี่ยบอกเลยว่าสนุกแต่ห้ามประมาทกาตาร์เพราะกาตาร์ชุดนี้ก็โหดไม่เบาเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นการเตรียมทีมที่ดีของทีมชาติไทยชุด U23 นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์ลองทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆรอดูและให้กำลังใจกันได้ครับจากนั้นขยับไปดูเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการฟุตบอลทั่วโลกจริงๆเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสโมสรฮานอย FC นะครับทีมยักษ์ใหญ่ในวีลีกเวียดนามได้ออกมาโพสต์อำลาซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามองอย่างไม่กระพริบก็คือเหงียนกวงไฮนะครับนี่เหงียนกวงไฮก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวว่าจะไม่ต่อสัญญากับฮานอยและจะไปค้าแข้งต่างประเทศโดยเน้นไปที่ยุโรปเป็นหลักนะครับก่อนที่ล่าสุดเรื่องนี้ Official เรียบร้อยเพราะฮานอยได้ประกาศอำลาเหงียนกวางไฮเพราะการคุยสัญญารอบสุดท้ายไม่ลงตัวเหงียนกวงไฮต้องการไปค้าแข้งในลีกต่างประเทศฮานอยก็ลังไว้ไม่อยู่นะครับออกแถลงการทั้งน้ำตาเลยโดยมีใจความเขาบอกว่าการจากไปคือการกลับมาฮานอยจะเป็นบ้านตลอดไป ทุกคนจะคอยให้กำลังใจเหงียนกวงไฮเสมอ ประตูสนามฮังเดจะเปิดเสมอเพื่อต้อนรับเหงียนกวางไฮกลับมาช่วยทีมได้ตลอดเวลานะครับ แล้วเขาก็ขออวยพรให้กวางไฮโชคดีกับเส้นทางใหม่ในวันข้างหน้า โอ้โห แฟนบอลฮานอยสุดเศร้าเลยนะครับ คือเหงียนกวางไฮเนี่ยเดี๋ยวสัญญาของเขาจะหมดลงในวันที่ 12 เมษายน ซึ่งก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ และตอนนี้เขาบอกว่ามีหลายทีมนะจากการรายงานข่าวจากเวียดนาม ทั้งในยุโรปทั้งในเอเชียจ้องตาเป็นมันในการดึงเหงียนกวางไฮไปร่วมทัพ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะไปอยู่กับทีมไหน เพราะหลังจากหมดวันที่ 12 เมษายนเขาจะเป็นฟรีเอเย่นและตอนนี้แฟนบอลเวียดนามเขาก็โหมกระแสนะครับว่ากวงไฮอาจจะไปยุโรปครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ายุโรปทีมไหนนะ แต่จากรายงานจากประเทศไทยเนี่ยจากแฟนบอลเมืองไทยก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นบาร์ซ่าหรือแมนยูประมาณนี้ <laughs> ก็เป็นเรื่องราวที่มาฝากกันน่าดูนะ ผมว่านักเตะคนเนี้ยฝีเท้าของเขาไม่ธรรมดา แต่อยู่ที่ว่าเส้นทางต่อไปจะไปอยู่กับทีมไหนก็จับตาดูให้ดีๆนะครับ แต่ที่แน่ไปค้าแข้งต่างประเทศแน่นอน เพราะว่าอำลาฮานอยเป็นที่เรียบร้อย คุณผู้ชมคิดว่าเหงียนกวางไฮฝีเท้าระดับพระกาฬแบบนี้เนี่ยเขาจะไปค้าแข้งอยู่กับทีมอะไร ผมอยากรู้จากในมุมมองคุณผู้ชม ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ส่วนตัวของผมผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเขาจะไปอยู่กับทีมไหนนะ ถ้าไปยุโรปก็ไม่แน่ใจว่าจะไปลีกไหน ส่วนในเจลีกเนี่ยยังไม่มีทีมไหนให้ความสนใจนะ เท่าที่ผมทราบข่าวมา เกาหลีใต้นี้ไม่รู้ ส่วนไทยลีกอะไทยลีกสนไหม หมดสัญญาฟรีเอเย่นเซ็นมาฟรีๆจ่ายค่าเหนื่อยหนักหน่อย ผมคิดว่ามาไทยลีกก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเหงียนกวงไฮเหมือนกันนะ มาพิสูจน์ให้อาเซียนเห็นว่าเนี่ยเขาไม่ธรรมดา รอดูนะครับสำหรับเรื่องราวอนาคตของเหงียนกวงไฮหลังจากนี้แต่ที่แน่อำลาฮานอยเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ